เด็กๆ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูงามอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนหนูทำเลขอีกแล้วนะคะ วันนี้จงใส่เครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากันนะคะ นักเรียนเรามาดูนะคะ ว่าทำยังไงเรามาดูตัวอย่างกันเลย ข้อ 1 15 บวกกับ 5 ใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่ง17 บวก 8 ใช่ไหมคะ อยู่ดีๆ หนูจะใส่เครื่องหมายเลยไม่ได้ หนูต้องคิดก่อนนะลูกนะหนูมาคิดข้างนี้ก่อนข้างหน้า 15 บวกกับ 5 ใช่ไหมคะ เอา 15 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นิ้วนะลูก 15 แล้ว 16 17 18 19 20 หนูก็ใส่ 20 ลงไปตัวเล็กๆ ข้างบนก่อนนะคะ แล้วหนูไปคิดอีกข้างหนึ่งเอา 17 ไว้ในใจนะคะ เอาเลขมากไว้ในใจเสมอนะลูกนะ จะได้ไม่ต้องชูนิ้วเยอะ เพราะนิ้วเราไม่มีถึง 17 นิ้วถูกไหมคะ เราต้องชูเลขน้อยๆนะคะ เอา 17 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 8 นิ้ว 17 แล้ว 18 19 20 21 22 23 24 25 หนูก็ใส่ 25 ลงไป แล้วหนูดูสิคะว่า 20 กับ 25 อะไรมันน้อยนะคะ ไม่ว่าตัวไหนจะมากจะน้อยนักเรียนสังเกตว่า ให้เอาปากแหลมๆนะคะ ไปทางเลขน้อยเสมอนะคะ ไปทางเลขน้อยเสมอแล้วหนูจะจำง่ายนะลูกนะ เอาปากแหลมๆมีจระเข้ปากอ้ากับปากแหลมนะคะ ปิ้งขึ้นมาเห็นไหมลูก ก็เอาปากแหลมมาเลขน้อย ก็แปลว่า 20 น้อยกว่า 25 เห็นไหมลูกจำไว้นะคะ ต้องเอาปากแหลมมาเลขน้อยเสมอนะลูกนะ เอาจระเข้ปากอ้าเนี่ยไปทางเลขมากๆนะคะ ปากแหลมก็มาเลขน้อยเรามาดูข้อ 2 อีกข้อหนึ่งสิคราวนี้เป็นเครื่องหมายอะไรลูก ใช่ค่ะ เป็นเครื่องหมายลบนะลูกนะ หนูมีนิ้วถึง 16 นิ้วไหมลูก ไม่มีนะลูกนะ เวลาหนูคิดเลขลบนะคะ คิดลบเนี่ย หนูต้องถ้าเป็นเลขเกิน 10 นะคะ คือเกิน 10 นิ้ว เราชูไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องกำมือ นักเรียนจำไว้นะลูกกำมือ นักเรียนกำมือไว้เลยนะคะ นักเรียนก็นับจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะคะ แล้วเหลือเท่าไหร่ได้เท่าไหร่หนูก็ใส่ลงไปนะคะ คราวนี้หนูกำมือ หนูจะนับจากเลขอะไรลูก ถูกต้องค่ะ นับจากเลข 8 ไปหา 16 แล้วหยุดทันทีเลยนะคะ ว่ามีกี่นิ้วอ่ะเรามานับกันนะคะกำมือไว้นะลูกนะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วหนูก็มองที่นิ้วหนูว่ามีกี่นิ้วลูก มี 8 นิ้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลข 8 ปิ้ง เห็นไหมคะ เราไปคิดอีกข้างหนึ่ง นะคะคราวนี้กำมืออีกจำไว้เลยนะคะลูกถ้าเป็นเครื่องหมายลบนะคะไม่มีเงินก็ต้องกำมือถ้าเงินเกิน10 บาทเราชูไม่ได้นะคะเราต้องกำมือจำไว้เลยนะลูกนะ12ลบออกไป6กำมือ นับเลขอะไรลูก ถูกต้องค่ะนับเลขน้อยอะไรน้อยอะลูกเลข6น้อยใช่ไหมลูกเราก็นับจากเลข6ไปหา12 6แล้ว7 8 9 10 11 12อ้าวหยุดเลยแล้วหนูก็มองนิ้วมีกี่นิ้วลูก ถูกต้องค่ะมี6นิ้ว ปิ้งใส่เลข6ลงไป นะคะคราวนี้หนูมาดู ว่าเลข8กับเลข6เนี่ยเลขอะไรมันน้อย ถูกต้องค่ะเลข6น้อยเอาปากแหลมๆไปเลข6ปิ้ง เห็นไหมคะโอ้โหเก่งมากเลยนะเด็กๆเห็นไหมคะจำไว้เลยนะคะปากแหลมๆเนี่ยต้องไปอยู่ที่เลขน้อยเสมอเลยนะลูกนะ ข้อต่อไปเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมลูกหนูก็ทำเหมือนเดิมเลยเอาไว้ในใจ นะคะเอาไว้ในใจแล้วก็ใส่ตัวเลขเล็กๆไว้ข้างบนนะคะคิดสองข้างให้เสร็จก่อนนะลูกนะแล้วก็ใส่ตัวเล็กๆไว้ข้างบนหนูจะได้ไม่ลืมใช่ไหมคะบางครั้งถ้าหนูไม่ใส่เนี่ยแล้วหนูจะลืมว่าเอ๊ะอะไรมันน้อยอะไรมันมากถูกไหมลูก คิดทุกครั้งเสร็จปุ๊บใส่เลยตัวเล็กๆคิดเสร็จปุ๊บใส่เลยตัวเล็กๆนะคะ แล้วหนูก็จะมาดูว่าเลขไหนน้อยนะคะตัวไหนน้อยข้างไหนน้อยก็เอาปากแหลมไปเลขน้อยเสมอนะคะแต่หนูต้องเขียนตัวเลขก่อนนะลูกนะแล้วจำไว้ว่าเครื่องหมายลบเนี่ยถ้าเงินเกิน10 บาทหนูชูนิ้วไม่ได้ถูกไหมคะหนูจะต้องกำมือเลยนะคะกำมือแล้วก็นับตัวน้อยไปหาตัวมากนะคะนับจากตัวน้อยไปหาตัวมากแล้วได้เท่าไหร่ก็มองที่นิ้วนะคะนับ พอหยุดปุ๊บมองนิ้วเลยว่ามีกี่นิ้วแล้วก็ใส่ตัวเล็กๆลงไปนะคะคิดสองข้างให้เสร็จก่อนนะคะหนูลองทำดูนะลูกนะแล้วข้อไหนคิดแล้วมันเท่ากันสมมุตินะคะถ้าหนูเจอข้อที่ คิดแล้วเอ๊ะมันได้เท่ากันเลยก็ใส่เครื่องหมายเท่ากันลงไปนะคะมันมีทั้งปากแหลมไปเลขน้อยเสมอเลยนะคะกับมีเครื่องหมายเท่ากันด้วยนะคะนักเรียนต้องดูให้ดีๆนะลูกนะข้อไหนคิดแล้วได้เท่ากันก็ใส่เครื่องหมายเท่ากันลงไปเลยนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะในวันต่อไปบ๊ายบาย